สวัสดีครับ สวัสดี มื้อนี้อยู่กับบ่าวต๊ะ คำตากล้าครับ ช่วงเช้าๆ แน่ครับ ว่าจะลงไปเฮ็ดงานแล้ว ก็เทิงว่าจะไปหาวิโรจน์พาเพลินพร้อมครับ อยู่สวนเพิ่นครับ สวนวิโรจน์พาเพลิน ว่าจะไปเอาตลับเมตรครับ มื้อนั้นเพิ่นมาติดบานหน้าต่างให้ เพิ่นเอาตลับเมตรติดมือไปนำ บาดบ่มีแนววัดครับ ก็เลยว่าจะไปเอาตลับเมตรกับวิโรจน์พาเพลิน แล้วก็ว่าจะไปเมือง ไปเยี่ยมสวนเพิ่น ไปเมืองสวนครับ ไปเมืองเป็ดเมืองหมูเพิ่น ว่าจะไปย่างเลาะเมืองชมวิวเมืองครับ อยู่หั่นเพิ่นได้เลี้ยงอิหยังเพิ่มเติมอีกบ่ ไปครับ เดี๋ยวบ่าวต๊ะ คำตากล้าจะพาไปหาวิโรจน์พาเพลินกันเลยครับ ไปเจอกันอยู่กับวิโรจน์พาเพลินครับผม ไปเลย นี่ครับผม นี่คือเถียงนาวิโรจน์พาเพลินครับ นี่ครับ ฮอดที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ ทางเข้านี่บ่ถมบ่ สุดยอดครับ โอ้ ทางเข้าไหม นี่บ่ละ เงียบกริบครับพี่น้อง โอ้ ว่าจะมาฮ้อง ว่าจะมาเอาตลับเมตร เงียบกริบเลยครับ เอา เพิ่นไปไสน้อ ว่าจะมาเอาตลับเมตร คือบ่เห็นคนบาดนี้ครับ เอา บ่ อันนั้นก็บ่เป็นหยัง นี่ครับ ก็ฮอดนาของวิโรจน์พาเพลินเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่เดี๋ยวนี้หาคนบ่เห็นครับ จะเพิ่นไปทางใด รถก็คืออยู่ รถประจำตำแหน่งเพิ่น โอ้ หุ่น มีหุ่นพร้อม โอ้ คักแท้วะ เลี้ยงเป็ดตัวนี้ เป็ดก็พอดี ต้มพอดีอ่ำพี่น้อง โอ้ เลี้ยงเป็ดพร้อม เลี้ยงไก่ นะครับ นี่คือเฮือนของวิโรจน์พาเพลินครับ พุ้นกำลังก่อตั้งขึ้น ไก่แม่ลูกอ่อนก็มี โอ้ หม่องเลี้ยงมันคักอยู่ตัวนี้ นะ ไก่เพิ่นก็ได้ คือเหงาเขาได้ บ่ได้ต้มหรือบ่ครับ โอ้ย ไก่เพิ่นเลี้ยงแต่ไก่ครับอยู่นี่ เอา นี่นะครับ รถประจำตำแหน่งเพิ่นก็อยู่อยู่ครับ แต่คนบ่ฮู้ว่าไปไส บ่เห็นคนครับผม โอ้ รถอยู่อยู่ครับ แต่บ่เห็น แต่ไปไสเนาะ เอา บ่อยู่กะ บ่าวต๊ะกะว่าจะออกมาเอาตลับเมตรซื่อดอก บ่เห็นก็บ่เป็นหยังครับ จั่งออกมาใหม่นะครับ กลับมาอีกรอบหนึ่ง ทุกคนโตมาพ้อแล้วของย่านี่ โอ้ย ไปเก็บขี้ยางอยู่พุ้นครับ โอ้ ค้นโตเพื่อจะพ้อ
ยางอยู่
ว่าอยู่มาฮอด มันคือเห็นรถประจำตำแหน่งอยู่ซะดอก ไปค้นมาได้ครับ อยู่ป่ายาง ว่าเพิ่นฮ้องใส่อยู่ว่าซั่น บ่ได้ยินว่าซั่น
ฮ้องใส่เพิ่นอยู่ เพิ่นบ่ได้ยิน
นี่นะครับ ตลับเมตรที่นำหา <laughs> ไปก่อนเลย
ไปมื้อนั้นติดมือหอม โอ้ย มาแทงน้ำหัวกระจายข่าว
โอ้
เออ
ปานพยาบาลมันนี่ จะบ่ได้ติดตั้งตำแหน่งซะบ่เนาะ คุ้มนี่เนาะ <laughs> พยาบาลซะบ่เนาะ นี่นะครับ โอ้ ไปบัดนี้ ไปส่งเพิ่นไปเก็บขี้ยางต่อกันครับ
แม่น
ครับ ฮอดแล้ว บัดนี้ป่ายางของเพิ่นนะครับ บางอย่างมาคนเอาวิดีโอ มาค้นพ้อแล้ว หม่องที่อยู่
อันนี้ป่ายางเพิ่นดอก
โอ้ แล้วมันป่ายางกับของ
ของเจ้าของดอก ป่ายางเพิ่น มารับจ้างเพิ่น
โอ้ รับจ้างเพิ่น
รับจ้างจก
<laughs> จกอย่างเดียวซุมื้อนี้
รับจ้างจก ว่าแต่บ่จ้างก็มักอยู่จกนี่
<laughs> เอาจกเบิดมือก็ได้เห็นบ่นี่
แม่น
โอ้บรรยากาศดีขนาดเนาะอยู่ป่ายาง
แม่นโอ้ยยุงหลาย
มันก็ดีอยู่ใบงามสดใสดีอยู่แต่
ยางของบ่าวต๊ะคันบ่ตัดออกก็สิ
โอ้
นั่นอยู่เนาะ
ก็ได้ วีคละ 3-4 พันอยู่พอได้ใช้
โอ้อันดี ด้วยการปานนั้นแหล้วเนาะเดี๋ยวนี้
อัน ตัดออกแล้วครับ
เพิ่นปลูกแตงโมบ่เดี๋ยวนี้
แม่นครับมันอยู่ลงบักโม่ครับ
ยายไข่อะ
ไว้นี่ล่ะ
โอ้ มือปลูกมือใดเอื้อนนะเด้อ
เดี๋ยวเฮ็ด
สิไปเบิ่งนะ
อ๋อจะไปเมืองบ่
ไปเบิ่งไปศึกษานะ มีหม่องปลูกคือเพิ่นซั่นดอก
โอเคเดี๋ยวเฮ็ด
ปลูกก็สิปลูกนี่แหล้ว
โทรหาครับ
ใส่คู่สวนยางนี่แหละ
เนี่ยเอานี่ละ <laughs> กินปุ๋ยไปนำกันโลด
เนาะ
แต่อยู่ห่างก็ยังจะว่าไอ้ว่าจะปลูกเซ่ไอ้ร่องมะขามอยู่
บ่
มันได้สองร่องมันได้หน่อยโพดก็เลยยังบ่ปลูกครับ
แม่นบ่
แม่นแม่น
ร่องมะขาม ได้คือกันเนาะ
ได้ แต่ไปปลูกไกลบ่ได้ครับเคลื่อนไปไกล นะ
โอเคครับเฮ็ดงานในปานก่อนบัดนี้
ครับครับ เอาจัดคุณน่ะ ไอ้เดี๋ยวอย่ารถมาใส่ให้เด้อเอาขึ้นนี่รถนึงก็ได้อันสอบนึงก็ได้
บ่
บ้า เอ้ยเดี๋ยวไปส่งให้ ซุมอื่นจังเอาไปเอง <laughs> ไป บันได้ตลับเมตรแล้วครับนี่ เขาจะกลับไปเฮ็ดงานต่อ <laughs> ได้แล้ว
นี่ที่นำหาเนาะโอ้
คน นำหามาทางโดนเนี่ยพากันนำหาหลายมือตลับเมตรไปซ้ายไปสั่น
บ่ได้ตั้งใจเอามาดอก
<laughs> ติดมือ
มันติดมือมานำนะ
แสดงว่าติดกาวไว้ตลับเมตร
แม่น
อย่างที่เป็นลูกบอลเลย
เอาไปแล้วครับบัดนี้ไปทำงานแล้ว
บ่ได้ถ่ายดอกคลิปเฮาก็ได้
ไปครับบัดนี้ กลับครับกลับ เพิ่นกระเทิงจะเทิงจากลงคลิปเทิงจากเก็บขี้ยางครับมื้อนี้ <laughs> ไปแล้วกลับแล้วครับ
โอเค
นะครับบัดนี้ เดี๋ยว บ่าวต๊ะคำตากล้าขออนุญาตกลับแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตขับรถจะเข้ากันเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หม่อง หน้าทำงานหม่องเฮ็ดงานครับ พี่น้อง มันหม่องเฮ็ดงานเป็นที่เรียบร้อยครับคุณน่ะพากันคนไงกลุ่มอยู่พุ่น นี่ ไป นี่ครับหมองฮอนหม่องเฮ็ดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่รับเมียนเขาก็ได้ขึ้นมาแล้วโอ้ บ่าวตุ้ยเพิ่น เขาซาก
ก็เล็กอยู่ไหนครับ
จัดครับจัด ได้ขึ้นมาแล้ว เพิ่นว่าติดมือมาว่าซั่น ติดมือมามาลูบกาวออกอยู่แล้วนี่นะ
โอ้
<laughs>
ทำไปตะเล็ก
เพิ่นมื้อนี้วิโรจน์พาเพลินเพิ่นไอ้เปลี่ยนอาชีพตัว
ไปยัง
เพิ่นเซาเฮ็ดงานก่อสร้างแล้ว
ใส่ตุ้มกบบ่
เดี๋ยวนี้เพิ่นไปเก็บขี้ยางรับจ้างครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้ว พัฒนาแล้ว
พัฒนาแล้ว เซาเป็นผู้รับเหมาแล้ว
แม่น เซาแล้ว เซาแล้ว
มันเป็นจังได๋ เป็นผู้รับเหมา มีแต่หนี้บ่ คือจังได๋
จักแล้ว
สงสัย
ต้องไปถามเพิ่นเบิ่งแน่นี่
มีแต่หนี้แต่สินเนาะ
บาดนี้มาหารับจ้างเก็บขี้ยางครับบาดนี้
ตาย ตาย ตาย
โอ้ย
เสียสถาบันเบิด
เป็นไปเบิดเลยเด้ เป็นจังได๋ก็ได้ ใกล้จะแล้วแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ โอ้ มื้อนี้ส่งงานพอดี
โอ้ย ส่ง บ่าวดำจะส่งงานแล้วก็รับเงินละตัวนี่แหม โอ้ย ไวอยู่ซั่น ไว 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 ไวอยู่ เร็วอยู่ เร็วอยู่ เข้ามาก็มืดอื้อคืออยู่บาดนี้ โอ้ย
ต้องห่วง มื้อนี้คือแล้ว มื้อนี้
มื้อเป็นมื้อส่งงานบ่ ส่งเฮือนใหญ่พร้อมบ่
เออ เอาเพชรมาคาทาเลย
โอ้ เอาครับ มื้อนี้ก็บ่าวต๊ะคำตากล้าก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ ไอ้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าจะได้เฮ็ดงานต่อ เฮ็ดงานอีกเรื่อยๆ มื้อนี้เฮ็ดงานให้มันแล้วครับ มื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ